รู้สึกแย่ไหมกับเวลาที่เรากินนะถ้าเรารู้สึกแย่ก็ปล่อยวางฝึกนั่งสมาธิปลดปล่อยในเรื่องของความเครียดออกไปหรือเราไปเข้ากลุ่ม 4-4-12LCGF นะเราจะมีเพื่อนร่วมทางเยอะนะทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุขให้เรารู้สึกสดชื่นให้เรารู้สึกแบบรักตัวเองให้มากนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ พฤติกรรมที่มันทำให้สุขภาพเราเสียเนี่ยนะมันก็จะค่อยๆเฟดลงไปเองสวัสดีค่ะทุกคนจะหยุดวงจรของการกินเครียดแล้วก็กินได้ยังไงนะคะร่างกายเราอ่ะมันทำงานด้วยฮอร์โมนหลายตัวแล้วสารเคมีในร่างกายของเราเองเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะไปกระตุ้นทำให้เราเกิดความหิวได้ไปกระตุ้นทำให้เราเกิดความอยากกินหวานได้วันนี้เราจะมาดูกันว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเครียดสิ่งที่ร่างกายมันจะต้องทำก็คือหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตนะคะประเด็นก็คือว่าเวลาที่ร่างกายเราอะหลั่งคอร์ติซอลฮอร์โมนออกมานิดๆมันดีเพราะว่ามันก็จะเพิ่มแบบความกระตือรือร้นเพราะฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตเนี่ยนะเวลาที่มันหลั่งออกมานะคะมันก็จะทำหน้าที่ในการที่จะเพิ่มน้ำตาลในเลือดน้ำตาลในเลือดที่มันเพิ่มขึ้นมันทำให้เรามีแรงบวกสดชื่นเห็นไหมว่าอันนี้มันคือกลไกการที่ร่างกายเราอะมันจะช่วยเหลือตัวเราเองทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ได้ในโลกใบนี้แต่ว่าเวลาที่เราเครียดนานๆกลไกนี้บางทีมันก็เอาไม่อยู่ทั้งหมดสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาที่ร่างกายเราเครียดนานๆนะเราก็จะเกิดภาวะเครียดเรื้อรังสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าต่อมหมวกไตอ่ะเขาจะทำงานหนักมากๆพอหนักมากๆปุ๊บเขาก็จะเริ่มแบบฝ่อเขาก็จะเริ่มล้าเขาเรียกว่าก็จะเริ่มมีภาวะต่อมหมวกไตจะล้าได้นะคะเวลาที่แบบว่าต่อมหมวกไตล้ามันก็จะผลิตคอร์ติซอลฮอร์โมนได้น้อยลงเราก็จะมีอาการดังต่อไปนี้ก็คือเพลียง่ายเพลียแต่นอนไม่หลับหัวตื้อวางแผนก็จะผิดพลาดอยากกินของหวานค่ะอ้วนง่ายน้ำตาลในเลือดมันก็จะต่ำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าร่างกายก็ต้องแบบทำยังไงดีฉันถึงจะสดชื่นร่างกายเราก็จะสั่งว่าแบบหาอะไรกินให้มันมีแรงและอีกอันหนึ่งก็คือเราก็จะดื่มกาแฟค่ะเวลาที่เรากินหวานมากๆสมมติว่านี่เป็นระดับน้ำตาลในเลือดที่ปกตินะถ้าเรากินหวานน้ำตาลในเลือดมันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วมันก็จะลงมาแบบนี้แล้วมันก็จะแบบว่านิ่งแบบนี้นะคะแต่ถ้าเรากินหวานปรี๊ดขึ้นไปแบบนี้เวลาลงนะคะมันจะไม่ค่อยลงเหมือนชาวบ้านเวลาลงมันจะปักหัวนะคะแล้วมันก็จะขึ้นไปแบบนี้นะคะหวานมากหวานมากก็จะเจอภาวะน้ำตาลตกนะคะช่วงนี้จะเกิดขึ้นหลังจากการกินหวานประมาณ2ชั่วโมงหลังจากที่กินชันนมไข่มุกเพราะฉะนั้นอันนี้ให้พวกเรารู้ไว้เลยการทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะไม่ได้เป็นความผิดของเราเลยจ้า ที่สำคัญก็คือเราก็ต้องรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับแบบตัวเรานะเวลาที่เราจะกินเนี่ยแล้วเรามีสติใช่ไหมถ้าเราจะกินหลังจากนี้ใช่ไหมคะให้เราลองฝึกอีกนิดนึงนะฝึกอีกนิดนึงก็คือว่าเราหิวจริงๆไหมพิสูจน์ได้ยังไงคะข้อที่1มันมีอยู่ อารมณ์ที่ร่างกายเราอะอยากจะเอาตัวรอดมันมีอยู่แล้วก็ความรู้สึกพึงพอใจ ที่2ก็คือมีสตินะคะอันที่3ให้ดื่มก่อนกินหมายความว่าเวลาที่เราจะกินขนมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะจงไปดื่มน้ำ1แก้วน้ำเปล่านะเพื่อที่มันจะให้เวลาตัวเองประมาณ3วินาทีสรุปว่าอันนี้ฉันอยากกินจริงๆหรือว่าฉันแค่แบบจะทำให้ตัวเองมีความสุขเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มน้ำเปล่าสติมันจะมา3วินาทีอันนั้นจะช่วยเราได้นะคะอันที่4ก็คือว่าเก็บหลักฐานการกินค่ะถ่ายรูปเก็บไว้เลยว่าแบบกินอะไรอยู่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีเวลาก่อนนอนนะคะเราก็มาทบทวนว่าวันนี้เรากินอะไรไปบ้างแต่อย่ารู้สึกผิดกับตัวเองนะบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันเป็นเรื่องของระดับน้ำตาลช่างมันนะสมองที่ชาญฉลาดของเราเขาจะเริ่มวางแผนว่าแบบแล้ววันพรุ่งนี้ฉันจะชนะสิ่งเหล่านี้ยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บหลักฐานการกินคือถ้าไม่จดก็ถ่ายรูปไว้ข้อที่5ก็คือว่าช้อปปิ้งก็จะเป็นช้อปปิ้งในโซนอาหารเพื่อสุขภาพไม่ได้เป็นอาหารแปรรูปเพราะฉะนั้นเราควรจะกินอาหารสดผักผลไม้ผลไม้ก็เป็นผลไม้ไม่หวานให้อีกข้อหนึ่งก็คือว่าอย่าบังคับตัวเองเกินไปเพราะเราต้องอยู่กับเขาทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะคะอย่ากดดันห้ามรู้สึกผิดเราอย่าโกหกตัวเองต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกนะคะเช่นไม่ใช่บอกว่าปากก็พูดว่าแบบโอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอไลฟ์เราบอกว่าอย่าโกหกตัวเองแต่ลึกๆในใจก็ยังรู้สึก guilty อยู่คืออันนี้มันเป็น feeling พวกเรามันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นคำพูดแต่ลองจับความรู้สึกของตัวเองจริงๆซิว่าเราอะรู้สึกแย่ไหมกับเวลาที่เรากินนะถ้าเรารู้สึกแย่ก็ปล่อยวางฝึกนั่งสมาธิปลดปล่อยในเรื่องของความเครียดออกไปหรือเราไปเข้ากลุ่ม 4-4-12LCGF นะเราจะมีเพื่อนร่วมทางเยอะนะทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุขให้เรารู้สึกสดชื่นให้เรารู้สึกแบบรักตัวเองให้มากนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ พฤติกรรมที่มันทำให้สุขภาพเราเสียเนี่ยนะมันก็จะค่อยๆเฟดลงไปเองเพราะฉะนั้นสรุปเวลาที่เราเครียดมันจะนำมาซึ่งในเรื่องของภาวะต่อมหมวกไตล้าได้ถ้าเราเครียดเป็นระยะเวลานานๆแล้วมันทำให้ร่างกายเราอยากจะเติมน้ำตาลอยากจะกระตุ้นร่างกายตัวเองนะคะมันก็จะทำให้แบบเรากินพวกสารกระตุ้นเช่นกาแฟกินน้ำตาลน้ำหวานเข้าไปเยอะนะคะหรือไม่งั้นก็กินผลไม้หวานๆพวกนี้มันจะทำให้เรากระชุ่มกระชวยนะอย่างแรกก็คือเราก็ต้องมีสติกับตัวเองนะแล้วก็อย่ารู้สึกผิดเด็ดขาดโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันจันทร์อังคารศุกร์ 2 ทุ่มบ๊ายบาย